ก็มาต่อกันนะครับ คือคอมแอร์แม่งเขาเสือก ตัดไปนะครับ มันตัดของมันเองนะครับ คอมแอร์คันนี้เขาก็ดังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงกันนะครับผม ได้ยินไหมฮะผมรถคันไหนผมก็แรม ปิดกันรอยให้นะครับ ก็ผมเป็นคนช่างสังเกตนะครับ แล้วก็ขี้ระแวงตกใจนิดหน่อยนะครับ เวลามีอะไรอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถนี่ผมจะรีบไม่ทำอะไรเลยนะครับ จะรีบมาดูรถเป็นไรวะอะไรเงี้ย โอเคเรามาเข้ามาดูกันนะครับ ก็ที่มันฟ้องโค้ดตัวหนึ่งนะครับ เราจะเห็นมันขึ้นทั้งหมด มี1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ Transmission Control Switch OD นะครับ OD ก็คือตัวนี้นะครับ กด OD Overdrive นะครับ Cancel Circuit Out of Range นะครับ แล้วก็ code range หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็อ่านประมาณนี้นะ ผมหัดอ่านภาษาอังกฤษอยู่ แล้วมันก็บอกว่า check of all system is not complete นะครับ ก็คือมันบอกว่า last memory clear ก็คือ ระบบมันบอกว่าให้เช็คระบบทุกอย่างเลย เพราะว่าระบบทุกอย่างเนี่ยมันไม่ผ่านนะ แล้วก็ อะไรนะซินเนี่ย last memory clear อันนี้ ประมาณว่าอะไรวะ ความจำสุดท้ายเคลียร์เหรอ อันนี้ผมไม่เข้าใจ แล้วก็ power steering นะครับ pressure switch อันนี้นะครับ อันนี้เกี่ยวกับ PSP คือ power steering pressure switch นะครับ switch circuit fault นะครับ คือมันบอกว่าน้ำมันใน ไอ้พวงมาลัย power ไม่มีเลย สวิตช์มันตรวจจับได้นะครับ มันก็ fault ก็คือ ไอ้รถ tribute เนี่ย ที่ผมทำเนี่ย แม่งต้องถอดคานลง พอถอดคานลง ผมไม่ได้ถอดออกมานะ ผมก็ห้อยออกมา ห้อยลงมาเฉยๆเนี่ย มันต้องถอด rack ถอดยอยด้วยไง ก็เลยถอด สาย power ที่ต่อกับไอ้ rack power นั่นแหละ แล้วน้ำมันแล้วทีนี้ สตาร์ทเครื่องไปแล้วทีนี้ยังเติมน้ำมันได้ไม่ได้ที่มันนะครับ มันก็เลย fault นะครับ fault ว่า แรงดันใน power steering pressure switch เนี่ยมัน แรงดันต่ำนะมันก็ fault นะครับ ก็มี EGR 4 out of range นะครับ code range นะครับ อันนี้ก็เป็น EGR นะ คันนี้เขาก็จะเอาท่อไอเสียเนี่ย ไปวนเข้าไอดงไอดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไปเผาไหม้ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น The air condition is on นะครับ ก็ มันก็บอก condition ก็คือ air ระบบ air on อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะประมาณนี้ Check of all system is not complete ไอ้ last memory อ๋อ อันนี้ก็เป็นรหัสเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ออกนะ ก็เดี๋ยวจะ คือมันมีปัญหาเกี่ยวกับรถเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้น่าเป็นห่วง เพราะว่าpower steering เนี่ย ผมก็เติมแล้วก็เช็คระดับแล้ว ยกซ้ายยกขวาไม่หอนนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่หอน ก็ ESC ออกนะครับ เรามา S code นะครับ ตอนนี้แอร์เย็นปกติแล้วครับ ตอนแรกแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันตัด ทำไมผมถึงตกใจขนาดนั้น แอร์ไม่เย็น ผมจะบอกให้เลยนะว่า รถทุกรุ่นนะ เวลาเครื่องมันจะน็อกอะ แอร์แม่งจะไม่เย็นก่อน อันนี้ผมบอกเลยดีกว่า มันบอกว่าให้ engine on switch off ผมแล้วปวดกระบาลนะครับ โอเค เราจะทำตามมันนะครับ โอเค กู on แล้วอะ โอเคนะครับผม สตาร์ทเครื่องทีหนึ่ง engine on engine off เราตอนนี้ engine มัน on อยู่นะครับ Switch switch to off มันให้ปิด ได้ทำอะไร position 0มันบอกให้รอนะครับ แล้วมันไปที่ on อ่ะ กู on แล้วปุ๊บ ก็ทำตามเขานะครับ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำนะครับ ยกเว้นให้เขาให้เราไปตายนะครับ ไม่ต้องไปนะครับผม มันบอกว่าระบบสื่อสารของกำลังพยายามสื่อสารกับเวลกำลังสื่อสารกับยานพาหนะอยู่นะครับ โอเค ก็มีเวลาเช็ค all system แล้วก็ air conditioner นะครับ เช็ค system complete last memory ก็คือ power steering อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเกียร์เนี่ย หายไปหมดแล้ว เหลือไอ้ระบบ all system เนี่ยนี่ complete อันนี้ผมก็ต้องมาไล่ดูอีกทีนะว่ามีอะไร แต่โค้ดพวกเนี้ย ไฟรูปเครื่องเนี่ยจะไม่ขึ้นหรอก ผมบอกเลยอ่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์แม่งน่าจะ ตัดอีกแล้ว ไม่เย็นอีกแล้ว ผมจะย้ำอีกครั้งนะ คือ ทำไมผมถึง เขาเรียกอะไร ทำไมผมถึง ตระหนกตกใจเหลือเกินว่าแอร์ไม่เย็น คือเครื่องมันจะน็อกเนี่ยแอร์มันจะไม่เย็นก่อนนะครับ เพราะว่าความร้อนของเครื่องมันจะ heat แล้วเกเนี่ย เกความร้อนเนี่ยอย่าไป ดูมันมากนะครับ ดูแค่ผ่านๆเอานะ ก็ดูได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่ามันจะช้ากว่าความรู้สึกของมนุษย์ คือมันจะน็อกก่อนที่เกความร้อนจะขึ้นสุด ผมพูดแบบนี้ดีกว่า ที่ผมเคยเจอนะครับ คือเครื่องแม่งจะลาโลกก่อนแล้ว เกแม่งค่อยขึ้น แต่แอร์เนี่ยไม่เย็นก่อนเลย แอร์มันรับรู้ถึงความรู้สึกได้เร็วกว่าเกความร้อนนะครับ ตอนนี้ก็รอแป๊บนึงนะครับ ก็ใกล้ complete แล้ว แล้วคันนี้ก็เหลือเก็บอีกนิดอีกหน่อยนะครับ เก็บระบบสายไฟ คันนี้ก็เจอปัญหาเรื่องระบบสายไฟชาร์จนะครับ สาย main ชาร์จเข้าแบตเตอรี่โดยตรงจากไดชาร์จเนี่ยเขาไปโดนท่อไอเสียนะครับ แล้วก็ฉนวนของเขาเนี่ยละลายติดกับ ท่อไอเสียเลย แล้วมันทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันทำให้ อาจจะช็อตได้เพราะเส้นนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นหลัก เส้นหลักที่ไปขั้วบวก แต่ตัวถังรถเนี่ยเป็นขั้วลบนะครับ ก็เลยจัดการแก้ระบบสายไฟให้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สายไฟ main นะ เป็นมีสายไฟชาร์จด้วย ของไดชาร์จที่ตูด ไดชาร์จ ก็จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ผมเก็บให้คันนี้ก็ ท่ออะไรต่างๆ เนี่ยก็ดูให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลืออย่างเดียวที่ผมไม่ได้เก็บนะครับ ก็คือท่อน้ำปั๊มน้ำนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยโดนมาเยอะจัดเลยนะครับผมโอเคแม่งมาแล้วนะครับ Power steering switch เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บางทีรถมันก็หลอนๆนะ ผมบอกเลยว่า รถบางทีอ่ะมันก็ หลอนอ่ะ ไปดู power steering กันดีกว่าปะ ระดับน้ำมันปกตินะครับ ไม่หอน คอมแอร์อย่างดังนะครับ น้ำก็อยู่ในระดับโอเคนะครับ นี่คือรอยน้ำนะเข้ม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 นี่คือรอยน้ำนะครับ นี่คือกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์มาดูกันว่ากล่องฟิวส์มีอะไรบ้าง ผมจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับ ฟิวส์และรีเลย์นะครับผม คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับขี้เกียจตัดนะครับ อันนี้จะเป็น EP 2แล้วกัน ก็พวก รถต่างๆ เนี่ยอย่าง ผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นแล้วกันแต่ไม่พูดถึงยุโรปนะ เพราะว่าเจอน้อยครับค่อนข้างที่จะน้อย กล่องฟิวส์เนี่ยเวลาเราหงายปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษต่างๆนะครับ มีมาให้เราสังเกตนะครับ อะไรที่เป็นรีเลย์เนี่ยมันจะขึ้นว่า มันจะขึ้น ประมาณเนี้ย คือ บอกไม่ถูกนะ เพราะว่าคำว่า ISO เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งย่อมาจากอะไรนะ แต่ผมดูอ่ะคือรู้ไง เพราะว่าอ่ะอย่างไอเนี้ย อย่างตัวนี้แล้วกัน ST delay ST delay ไอ้พวกตัวอื่นเนี่ยก็เป็น delay กันหมดนะครับ ดูจากไหนก็ดูจากกล่องฟิวส์นะครับ เขาจะมีบอกเลย แต่ว่าเขาจะมีบอกตำแหน่งเลยว่าไอ้นั่นคือ delay นี่คือฟิวส์ อันไหนที่เป็นฟิวส์เนี่ยเราสังเกตนะครับ ว่าจะมีคำว่า มันจะมีตัวเลขแล้วก็มันจะมีตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือตามที่หลังนะครับ ผม พูดติดๆขัดๆนะ เพราะว่าดูไปแล้วก็พูดไปนะครับ เห็นไหมครับ 40 แอมป์ นี้ 30 แอมป์เนี่ยจะเป็นฟิวส์แน่นอน แต่เป็นฟิวส์สี่เหลี่ยมตัวใหญ่นะครับ ไอเนี่ย delay แหละ EEC main นะครับ เนี่ย delay แหละ delay ตัวใหญ่ 5 ขานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น delay 4 ขาตัวเล็กนะครับ delay 4 ขาตัวเล็กก็ เนี่ย FOG delay นะครับไมโครแล้วก็ AC delay micro นะครับ ก็ เป็น AC นี่ก็เป็น delay หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ AC ก็คือตัวนี้ AC วันนี้เรามาดูต่อนะครับ ก็มี main อันนี้คือเป็นฟิวส์ main นะครับ 120 แอมป์ก็คือ อะไรที่ทำให้ตัวนี้ช็อตได้นี่คือ โหในรถนี่แม่งมีการช็อตหนักจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมีฟิวส์ต่างๆนะครับ ฟิวส์ต่างๆก็จะมี horn อันนี้คือแตรนะครับ 15 แอมป์แล้วก็ HL LH ก็คือ HL L LH เหรอ เป็นไฟหน้านะครับ Headlight ก็คืออารมณ์ไหนวะ ไฟสูงไฟต่ำของข้างซ้ายนะครับ ใช่ปะวะ ไม่ใช่นะครับ ไอ HL กับ LH แล้วก็ HL RH เนี่ย บางทีมันก็เขียนมางงนะครับ HH เนี่ยอาจจะเป็น High นะครับ HL ผมงงกับมันจริงๆนะเนี่ย HL LH เหรอ HL แล้วก็นี่ก็ HL และนี่ RH RH นี่คือ L กับ R นี่คือข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ แล้วมันไปอยู่รวมกันวะ มันจะมีอยู่2อย่างคือ ฟิวส์ไฟสูงกับฟิวส์ไฟต่ำแค่นี้แหละนะ ผมพูดแค่นี้ EEC อันนี้น่าจะเป็น EEC Electronic อะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็น ตำแหน่งปีกผีเสื้อมั้ง อ่ะ มีฟิวส์5แอมป์ Fuel ก็คือ ไอ้ fuel pump นะครับ Fuel 20 แอมป์แล้วก็มีไดโอดนะครับ คือรถรุ่นนี้เขาจะพิเศษตรงที่เขามีไดโอดนะ ผมแล้วก็ HL Delay Micro นะครับ HL น่ะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟนั่นแหละนะ ไฟหน้า Inject 30 แอมป์อันนี้น่าจะเป็นฟิวส์เกี่ยวกับระบบหัวฉีดนะครับ Injection Injector นะครับ ALT PWR อะไรประมาณนี้นะครับ ABS ฟิว ABS นะครับ ก็เป็นฟิวล้อ ABS โอเค ฟิวมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมขอโทษจริงๆนะ คือกล้องแม่งไม่ดีอ่ะ กล้องแม่งไม่ดีแล้วก็จะโฟกัสทีก็ยากเหลือเกินนะครับ อันนี้ผมจะมาดูหลักๆเลยก็คือไอเนี้ยเนี่ย คือรถเนี่ย อุณหภูมิของหม้อน้ำเนี่ย มันขึ้นสูงไปประมาณสักอุ๊เหี้ย โอ้ no มันขึ้นสูงไปประมาณ 90 99 แล้วอ่ะ คือพัดลมหม้อน้ำแม่งยังไม่ทำงานอ่ะ ปกตินะครับของ Toyota เนี่ยเขาทำอยู่ที่ 97 นะ 97 ของ Nissan March เนี่ย 96 ทำไมผมถึงกล้าพูด เพราะว่าผมเคยเห็นแล้วผมจะพูดได้ครับ ตอนเนี้ยคือ coolant เนี่ยมันอยู่ที่